บ่าวไทโส้สวัสดีครับ
ถ้าว่า ถ้าว่าวันไหนมันไม่ดีก็เราก็หยุดก่อนเนาะรอต้องรอ
ใช่ก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นหาก่อน
งั้นมันไม่ได้ มันจะร้อน เหมือนไฟ
เออไม่ร้อนหรอก <laughs> แล้วก็ จะยกเสาเนี่ยก็รอเนาะ
ถ้าถ้าถ้ามันเป็นแบบว่า ถ้าเป็นพรุ่งนี้ก็อยากให้ยกพรุ่งนี้เลยเขาบอก
ใช่ถ้าต้องดูก่อนต้องดูต้องต้องให้ผู้เฒ่าผู้แก่ดูก่อนว่ายังไงอ่ะ
แต่ถ้าไม่เป็นเราก็คือต้องรอ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะรู้
คือผมยกไม่ยากหรอกพรุ่งนี้ก็ได้เนาะใช่ไหมเพราะว่าลิ้นเราเทแล้ว ถ้าได้พรุ่งนี้เจียวเลยแล้วก็จะได้งานต่อเนื่องเลย
อันนั้นแหละพรุ่งนี้รอพังขน
เราฟังฟังไม่ใช่เราพัง เออ
<laughs> เจ้าก็ได้
<laughs> เอา อ่ายกเสาวันไหนเอฟซีนะก็ต้องรอให้แม่แรดอ่าไป
เอาไหนบอกว่าไม่กินล่ะ ดูสิ
ใช่ต้องให้ไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ดูก่อนเนาะว่ายังไง
นั่นแหละ
พรุ่งนี้มันพระเปล่า เหรอ
พรุ่งนี้วันเสาร์นะ
ว่าพระพระเล็กได้แต่พระใหญ่คือไม่ได้แล้วบ้านนี้คือเขาถือมากเลย
ไม่มันเป็นศีลดับหรือเปล่าล่ะ
เหรอ
ใช่ มันเป็นศีลดับ ถ้าศีลไม่ดับเราทำได้
เหรอศีลน้อยได้ใช่ไหม
ดีนะ
ศีลศีลแปดค่ำได้แต่สิบห้าค่ำไม่ได้อ๋อ
ได้
บ้านนี้เขาถือมากนะถือเรื่องมันพระเนี่ย
เกี่ยวขอเกี่ยวข้าวก็ไม่เกี่ยว
ใช่เขาจะพักเลยเขาจะไม่ทำอะไรสักอย่างเลย นะครับผม ก็รอให้เมล็ดเนาะไปเคลียร์กับทางผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนผู้เฒ่าผู้แก่ก่อน ว่าจะยกเสาวันไหนนะครับผม ก็ให้เร็วๆหน่อยเนาะเราจะได้งานต่อเนื่องนะครับ เอฟ ซี อร่อยไหม แซ่บป่ะ
นี่บอกว่าไม่กินใช่ไหมลูก กินเฉยเลย
ไอ้ดำเหรอ
ไอเหม็นนี่
ไอ้เม้นมันนี่
สงสัยอาหารอร่อยแล้ว
ผมมันสุดยอดที่อร่อยมันสุดยอดแล้วมันก็อาหารเม็ดเนาะ
อยากมากินตรงนี้ อยากไม่ ไม่ทีมงานดู
ถุงกี่ร้อยกัปตันน่ะ น่าสี่ร้อยแม่เราก็เดี๋ยวบีบคอ ลิ้นลิ้นออกเลยนี่
อิ่มหมดแล้วนี่ไอ
ถุงละสี่ร้อยแม่เราก็ค่อยดูเถอะ เนาะใช่ไหม เฮ้ยอะไรไปเฮ้ย
ระวังระวังตัวนั้นมันมันไม่ถูกกันกับไอเหม็นฟ้า
อันนี้อะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ไหนกระปู
นี่ กระบูเนี่ย
สอง
อันนี้อะไรเนี่ย
สองไม่เป็นรองใครเนี่ย
ไอ้สอง ไอ้เหม็น อะไรไอ้ไอ้
ไอ้ปืน
ไอ้ปืนนู่นน่ะ
ไอ้หมุน
ไอ้โมนไอ้ขาพีกๆอ่ะไอ้นั่นน่ะไอ้แดงน่ะ
ขาหมู ไอ้ตูบ
ไอ้ตุ๊บ ไอ้ตัวที่จำไม่รอดเมื่อกี้เนี่ย
ไหนไอ้หมี
ไอ้ ฮะ
ไอ้หมี
ไอ้หมีเดี๋ยวมึงไม่เกือบ
เกือบจะไม่รอด
ไอ้อะไรที่ล่ามล่ามล่ามคอไว้นั่นน่ะ
ไอ้ไอ้โป๊
ไอ้โป๊
ชื่อปีโป้ชื่อเล่นชื่อโป๊
ปีโป้เหรอปีโป้ไอ้เหม็นมีหมดเลยทีนะเก้าตัว
ตัวใหญ่สุดในบ้านนะเป็นหัวหน้าด้วย
อ๋อเหรอ
มอบหมายให้เป็นหัวหน้า
เหรอ
แล้วไอ้ดีโด้นะ
นั่นก็เริ่มท้องนะท้องออกมาแล้วท้องแล้ว เออเดี๋ยวก็มีน้ำมีเนื้อมีหนังนะครับผมได้หัวอาหารเป็นถุงใหญ่แล้วนะครับ นั่นเขาให้กินทีละเม็ดทีละเม็ดไม่ใช่ว่ากระทาบกระทาบเอาเนี่ยให้กินถูกต้องแบบเนี้ย เออไม่มันเริ่มทีแรกมัน
อิ่มแล้วก็ไปเลยอิ่ม
อัพอัพเอาติดคอสิไอ้มีไอ้มีเกือบตายไอ้มี
ให้เยอะเกิน
ไอ้มีเกือบไอ้มีเกือบเรือที่ชื่อ
<laughs> ไอ้มี
เออ
ช่วยใหญ่เลยแม่ กลัวน้องตาย
ใช่ก็ นึกว่าอร่อยมันมันไม่ไม่ย่อยมันไม่ละลายดิก็กลืนมันก็ติดคอสิ
น้องร้องเลยน้อง
อืม
แม่ไม่รู้จะช่วยยังไง ก็คือบีบคอ
ดูหน้าซะไอ้มีไอ้มีเนี่ยเกือบเมื่อกี้เนี่ยเกือบเรือเรือที่ชื่อนะ
ไอ้หมุนไม่เป็นไรไอ้หมุน
กินแบบบุมบามไง นี่แบบกินถูกต้องต้องกินแบบนี้นี่เห็นไหมกินทีละตัวทีละตัวอย่างนี้ถูกต้องเลย
โป้กินของตัวเองเลย
กินทีละเม็ดทีละเม็ดเอาเคี้ยวไปเรื่อย ไม่ใช่ว่าซุปเอาซุปเอาซุปเอา นะครับผม
อันนี้อ้วนอยู่แล้ว
ไหน
เพราะว่ากินข้าวเยอะ
มันใหญ่ไงมันกัด ลูกน้องคนอื่นนี่หมดไง
ไอ้ปืนก็เหมือนกันไอ้ปืน
เออ ตัวใหญ่มันอ้วนแล้วตัวใหญ่มันกิน ตัวเล็กก็กินมันก็โดนกัดหมดอ่ะ
อิ่มแล้วก็มองเพื่อน
เออ
ไอ้หมน
อีไอมอนบ่
ไอ้หมน
เออไอมอนเว้ย
ขาจะไม่เหมือนเขา
โอ้ ขาไปเลยนะ
ความสูงไม่ได้เลย
ขาเป็นตั้งแต่เกิดบ่
แม่ว่าเป็นมาแต่เกิด เกิดมา
เออเอาเอาเอา ไอมีเกือบเลยที่ชื่อไอมี
ไม่มี เอาเท้าทำ
เจอหัวหารใหม่ซัดเอาซัดเอาติดคอสิ
ดีแล้วหายแล้ว
ไอมี โอ้ไอมีเกือบเลยเออ
มองหน้าด้วย
โอเคนะครับผม เอฟ ซี นะก็
อิ่มแล้วไอ้ปืน
คุยเรื่องงามยามดีนะก็รอก่อนครับผมรอทางพระเจ้าโอเคเพิ่นเคลียร์ก่อนนะครับ น่าจะเร็วๆนี้ เอฟ ซี นะ
ถ้าอิ่มแล้วก็เทไว้ตามกระสอบ
พรุ่งนี้มะรืนนี้ก็ไม่ได้มันเป็นพระใหญ่นะครับผม
เทไว้กับกระสอบอีกลูก
โอเคครับรอครับสวัสดีครับ